เพิ่งติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ทดสอบการทำงาน ของมอเตอร์ วันที่ สามธันวา ทดลองระบบให้อากาศ เต็มรูปแบบ หัวจ่ายแปดหัว คาดว่า อากาศน่าจะดี ออกซิเจนเพียงพอ เป็นบ่อเส้นผ่าศูนย์กลางแปดเมตร จะทดสอบ เลี้ยงลูกปลาประมาณ สามหมื่น ตัว